นี่ครับ เอามาหนาครับ เห็นเขาแล้วบ่ สวัสดีครับ นี่พบกับช่างบอลนะครับ อีกหนึ่งคลิปครับ ช่างบอลขึ้นดักนกดักไก่นะครับ คลิปนี้มาตีมิมครับ เหมือนขึ้นดักไก่นะครับเนาะ มาเอามิม ลืมถ่ายครับ เมื่อนั้นเขาก็คิดพ้อ ก็เลยถ่ายตอนเขาตัดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปัดแม่ออกเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปัดแม่ออก เพราะจะให้หมู่คนอยากสูบออกแล้วครับ เฮ้ย มันขยะแขยงเลยครับ เอามือปัดครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้ปัดดีกว่า ครับ นี่ครับ เดี๋ยวปัดแม่มันตกลงนะครับเนาะ นี่ครับ เป๊ะ ขอเด้อ หางนี่เด้อครับ ขอเด้อครับ อันนี้บ่ได้ไปขายนะครับ ผมก็จะเอาไปกินนะครับ พอดีพักเที่ยง เยี่ยม โอ้ ใส่สวยๆ เลยครับ คันแม่นไปขายก็ได้ 100 กว่าบาทพุ้นละนี่ แต่ว่าน้ำหวานยังบ่ปิดตาเนาะ ยังใสอยู่เนาะ นี่ครับ โอเค ครับผม ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่างบอลนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็สวัสดีครับ